อ่ะสวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้ ออกเวรมาหลังจากเมื่อวาน ส่งรถไปหนึ่งคันแล้วก็เมื่อเช้าส่งรถกลับอยุธยาไปหนึ่งคันเข้าเวรออกเวรมา ก็ แอดเมียแอดมินแอดมินคือแอดเมียคนเดียวกันโทรมาบอกว่าลูกค้าเอารถเข้ามาไว้ให้ คันนี้มาไกลจาก เห็นบอกขี่มาจากปราจีนบุรี เท่หล่อเมื่อยคาเฟ่เท่หล่อเมื่อยบอกเลยใครใส่แฮนด์ตรงนี้นะ ต้องใจรักจริงๆใจรักจริงๆเท่หล่อเมื่อยตามคอนเซ็ปต์เลยคันนี้ก็มาให้เปลี่ยนแฮนด์ สิบสอง นิ้วใส่ครอบโช้คหน้าบนล่างใส่ตะแกรงครอบไฟหน้าแล้วก็เปลี่ยนจากไฟเลี้ยวเดิมหน้าเป็นไฟเลี้ยวจิ๋วแดก สองคันในบ้านคาอยู่หรืออยู่หนึ่งคัน มาใหม่จากปราจีนเลยสดๆร้อนๆ ใจคอไม่ให้พักให้ผ่อนกันบ้างเลยหรือ แล้วเดี๋ยวเย็น จะมีเข้ามาอีกคันสองคันมั้งไม่รู้ ก็ทำได้เท่าที่ไหว เอาเป็นว่าเขามาไกลจากปราจีนบุรีมาหาผมที่ปทุมธานี ในเมื่อเขา มั่นใจเราแล้วก็ต้องทำ เขาให้ดีที่สุดให้ได้นะวัยรุ่น
Coming like a Hellcat. Hellcat.
Faster.
Coming like a Hellcat.
Like a Hellcat. Hellcat. Faster. Coming like a hell. Like a Hellcat. Coming like a Hellcat. Hellcat.
Faster. Coming like a Hellcat. Like a Hellcat. Hellcat. Faster. Coming like a hell. Like a Hellcat. Coming like a Hellcat.
Hellcat. Faster. Coming like a Hellcat. Hellcat. Faster. Coming like a Hellcat.
อ่าสวัสดีวัยรุ่นครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีเจอกันอีกแล้วกับ ผมจ่าชินชินช็อปวันนี้วันพฤหัสที่เจ็ดเมษายนสองห้าหกห้า คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยคันนี้ ขี่มาหาผมจากปราจีนบุรี งานที่ทำก็คือ เปลี่ยนแฮนด์ ต่อไฟเลี้ยวจิ๋ว ใหม่ จากเดิมใส่แฮนด์แดกมาแฮนด์แดกแฮนด์แดกเท่หล่อเมื่อยมา จะเป็นยังไงมาดูรายละเอียดงานกันนะวัยรุ่นคันนี้ก็จัดการเปลี่ยนแฮนด์ไปเรียบร้อย เปลี่ยนแฮนด์เป็นอันนี้แฮนด์เขาเอามาเองก็สายคลัตช์ใหม่ สายเบรกใหม่แล้วก็ต่อไฟเลี้ยวจิ๋ว ใหม่จากเดิม อาร์ สี่แปดมันเป็นไฟเลี้ยวจับอ่าอยู่จับโช้ค แล้วก็ใส่ครอบโช้คบนล่างชุดครอบโช้คบนล่างใหม่ ใส่ตะแกรงครอบไฟหน้า ก็จะดูแน่นแน่นแน่นขึ้นเฟี้ยวๆหล่อๆกันไปคันนี้ ซึ่งคันนี้ รถลูกค้าเก่าเจ้าลูกค้าเก่าผมมากเก่ามากตั้งแต่สมัยผมไปผ่าท่อเอาไปใส่ให้ที่ปราจีนบุรีท่อนี้เป็นท่อผ่าที่ผมเคยผ่าไป แล้วก็กลับมารอบนี้มาเปลี่ยนแฮนด์ใช้สายเร่งเดิมเนื่องจากว่าแฮนด์มันเขาเรียกว่า มันแคบมันไม่ดึงกว้างออกไปถ้าดึงกว้างออกไปกว่านี้ช่วงนี้มันก็จะดึงตึงพอตึงปุ๊บมันก็จะสายสายมันจะตึงก็ต้องเปลี่ยนแต่นี่มันช่วงแฮนด์มันแคบมันก็เลย ยังใช้ของเดิมได้เลยไม่ต้องเปลี่ยน ชุดครอบโช้คหน้าใส่เสร็จเรียบร้อยอ่าไฟเลี้ยวตอนนี้เรามาดูไฟเลี้ยวกัน ครับเปิดมา ติดปกติไฟสูงอันนี้ไฟต่ำ ไฟสูงต่ำสูงต่ำแต่ อ่าเลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย พามา โอเคเรียบร้อย สายเบรก ตัดต่อให้เหมือนเดิมสไตล์ผม ต่อเก็บงานให้เรียบร้อย สายเบรกรถแข่งบิ๊กไบค์โดยตรงโดยเฉพาะ ไม่ใช่ถูก <laughs> นี้บอกเลยแค่ชุดหัวนี้ ชุด ชุดหัวเนี้ยมันจะเป็นสามท่อนมีหนึ่ง มีปลายมีของฝั่งนี้แล้วก็ตรงน็อตกลางแล้วก็ของตัวนี้ของฝั่งนี้แค่ชุดนี้ก็พันสองห้าสิบแล้ว ยังไม่รวมสายกับหัวบน ยังไม่รวมสายกับหัวบนนะบอกเลยใครบอกถูกระบบสายเบรกใครบอกถูก ก็ประกอบ เก็บงานไปเรียบร้อยคันนี้ไม่มีอะไรมีแค่เปลี่ยนแฮนด์ใส่ไฟเลี้ยวเปลี่ยนสายคลัตช์ ต่อตัดต่อสายเบรกใส่ชุดครอบโช้คหน้าบนล่างแล้วก็อ่า ตะแกรงครอบไฟหน้า คราวนี้ ผมก็ทำการจูนเดินเบาเล่นๆดูเหมือนเดิม อ่าอันนี้เสียงท่อผ่าเมื่อรู้สึกคันนี้จะ สองสามปีที่แล้ว นานอยู่คันนี้ นุ่มๆแน่นๆ เข้าหมู่บ้านนุ่มๆเลยเบาๆไม่ต้องกลัวใครด่า ออกนอกหมู่บ้านเปิดคันเร่ง หูดับตับไหมเหมือนกัน นี่จูนรอบเดินเบา โอเคเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟพร้อมส่งงาน มารับกลับบ้านได้เลยครับวัยรุ่น สายฟงสายไฟเก็บให้เรียบร้อยตัดต่อให้ใหม่เนื่องจากมันสายประกับไม่ถึงขาดไป ประมาณ แค่นี้ ประมาณสามนิ้ว แต่เจ้าของบอกว่าอนาคตอาจจะไปเปลี่ยนใส่สิบสี่นิ้วผมก็เลยต่อ เผื่อให้เพื่อสำหรับแฮนด์สิบสี่นิ้วแล้วก็สายที่เกินมาก็จะขด อยู่ในประกับมันนั่นแหละ แต่ถ้าโผล่ภายนอกก็จะเก็บให้เรียบร้อย สายคงสายคลัตช์ตั้งให้เรียบร้อย โอเคเรียบร้อย เสร็จพร้อมเสิร์ฟทั้งคู่ มารับกลับบ้านได้ครับผม